สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะก้อยก็พามาดูหอมแบ่งเลยอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะใน YouTube มาเป็นเวลาสองอาทิตย์นะคะทุกคนก็คงจะคิดถึงกันแล้วแหละนะคะ หอมชุดนี้นะคะก้อยปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยานะคะ เป็นวันเกิดของก้อยเองนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้นะคะ วันนี้ก็คือผ่านมาแล้วค่ะทุกคนประมาณ ยี่สิบ วันนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สิบสอง นะคะ ก็จะได้นะคะ ต้นหอมประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าเขาเริ่มที่จะแตกต้นใหม่ออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก้อยก็จะใช้วิธีการช่วยลอกนะคะ ช่วยลอกแบบนี้นะคะ เพื่อให้ต้นเล็กๆของเขาที่กำลังงอกมาเนี่ยงอกขยายได้เร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมทุกคนข้างๆซ้ายมือนะคะ เนี่ยที่ก้อยชี้เนี่ย อันนี้คือต้นใหม่นะคะ ที่เขาจะงอกแล้วก็เติบโตมาเป็นต้นใหญ่นะคะ แบบแม่ๆเขานั่นเองค่ะทุกคน โหนี่แค่ ยี่สิบ วันเองนะคะ คือแบบว่าแตกกอไวมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ จากหนึ่งต้นเนี่ยมันจะแตกกอมาเป็น สิบยี่สิบ ต้นได้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะมาไขข้อสงสัยแล้วนะคะ เห็นไหมว่าอันนี้ก็คือแตกมาสองกอค่ะ นี่นะคะ ทุกคน ยี่สิบ วันนะคะ ที่ก้อยดูแลนะคะ ก้อยปลูกในตะกร้านะคะ ทุกคนตะกร้านี้เลยนะคะ นี่ก็จะลอกอีกนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ จริงๆเราต้องใช้สองมือนะคะ มือหนึ่งคอยประคองต้นไว้ มือหนึ่งก็ลอกเบาๆนะคะ ขอย้ำว่าเบาๆนะคะ เบาๆมือนะคะ ทำเขาให้เบาที่สุดเหมือนเขาเป็นลูกรักของเรานะคะ ดูแลประคบประหงมเขาดีๆนะคะ แล้วเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราได้เก็บเกี่ยวนะคะ มันคือคำเปรียบเทียบนะคะ ทุกคน จริงๆมันไม่มีผลนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคน สวยมากนะคะ กอนี้ก็คือใหญ่มากนะคะ เห็นไหมเขาแตกมาเยอะเลยนะคะ แตกมาสองข้างเลยนะคะ แล้วนี่นะคะคือสัญญาณที่บอกว่าหอมแบ่งเลยที่ก้อยปลูกไว้เนี่ย รากนะคะ เริ่มที่จะติดแล้วค่ะ ถ้าเขาแตกกอมาแบบนี้นะคะ แสดงว่ารากเขานี่ติดแล้วนะทุกคนหลังจากนี้รอดูได้เลยนะคะ เขาจะแทงหน่อออกมาแบบไวมากๆค่ะ และนี่นะคะก้อยก็เอาไว้กลางแจ้งแบบนี้ค่ะ ทุกคน พาทุกคนเดินชมแทบจะทุกตะกร้าเลยนะคะ แทบจะทุกตะกร้าเลย ทุกคนมาดูตรงนี้ ทำไมก้อยถึงต้องช่วยลอกดู นี่นะคะ บางอันนะคะ มันโผล่มาจนแบบสูงยาวแล้ว แต่ว่าใบข้างนอกนะคะ ยังไม่ขาดออกเลยนะคะ ก้อยก็เลยจะต้องช่วยเขาดึงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาขยายได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเขามีเอ่อหุ้มไว้แบบนี้ทุกคนมันก็จะไปช้าเนาะ มันเหมือนโดนบีบอัดโดนแบบรัดไว้อะค่ะทุกคนเห็นไหม ต้นเขาเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ ก้อยก็รดน้ำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ คือครั้งที่ วันที่ปลูกวันแรกเลยค่ะ ตะกร้าก็จะแบบนี้นะคะ ก็ซื้อตะกร้ามาใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าปลูกช่วงหน้าฝนพอดีเนาะ แล้วก็ตะกร้าแบบนี้นะคะ ช่วยคุมหญ้าได้ด้วยนะคะ ดูแลง่าย เวลาอยู่ในแปลงเนี่ย เราต้องคอยแบบขุดหญ้าถอนหญ้าให้เขานะคะ แต่พอปลูกแบบนี้นะคะ ก็สามารถปลูกได้เยอะๆเลย เพราะว่าเขานะคะไม่มีหญ้าขึ้นมารบกวนนะคะ ถึงมีก็จะมาในแกลบนิดหน่อยนะคะ ก็คือดูแลง่ายกว่านะคะสำหรับนะคะ คนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลนั่นเองนะคะ นี่นะคะทุกคน และนี่ก็คือดอกของเขานะคะ ถ้าเขาออกดอกแบบนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่เราเนี่ยกำลังปลูกเขานะคะ ก็ขอแนะนำให้เด็ดออกก่อนนะคะ เด็ดออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะปลูกเขารอบนี้เนี่ย เราต้องการให้ต้นให้ต้นเขาขยายกอนะคะ ต้องการให้ต้นเขาสวยๆนะคะ เราไม่ได้ต้องการที่จะเอาดอกเขานะคะ ตอนนี้เราต้องเด็ดดอกออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขานะคะ เอาสารอาหารไปบำรุงรากไปบำรุงใบให้ต้นเขาแตกกอสวยๆนะคะ ถ้าเราเอาดอกไว้เนี่ย เขาจะเอาสารอาหารไปบำรุงดอกหมดนะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นเราเนี่ยไม่ไปไหนนะคะ เล็กๆรีบเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหมคะ เวลาที่ก้อยลอกนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาแตกมาแบบนี้ค่ะ และวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาเลยนะคะ มารดน้ำให้น้องนะคะ นี่นะคะ ทุกคนดินเขาก็ยังไม่ได้แห้งเลยนะ เพราะว่าก้อยรดน้ำแค่ครั้งเดียวตอนปลูกจริงๆ แต่ฝนตกนะคะ ก็จะเป็นการที่ฝนลดให้แทนนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มารดน้ำให้น้องนะคะ ทุกคน หอมเนี้ยหอมนี้นะคะ คือปลูกง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เราเนี่ยรดน้ำให้เขาคือแค่เช็คเขาเองว่าเขาต้องการน้ำหรือยังนะคะ หอมชนิดนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการน้ำมาก ไม่ชอบชื้นแฉะนะคะ ชอบดินโปร่งๆร่วนซุยนะคะ ชอบแกลบอยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ